ถ่ายใกล้ๆหนังลำอ่ะ
หัน
มัจฉาครับมัจฉามาขาออก
แพร่ภาพไปดูในช่อง YouTube อาจารย์หม้อ
เอกนะครับหลาครับ
แล้วก็เก็บภาพหน่อยครับภาพสดสำคัญไปแต่ละปี
อาจารย์หม้อได้โดยทำวิดีโอบันทึกไว้เก็บไว้เป็นข้อมูล
ครับ ภาพนี้สวย
ทางวัดทุ่งมหาชัยและหมู่บ้านทุ่งมหาชัย
ครับเดี๋ยวผมจะ
ซึ่งอาจารย์หม้อนี้เป็น ช่างภาพฝีมือเยี่ยมในระดับจังหวัด
พวกนี้มือสมัครเล่นกันไม่แพ้ภาพกันนะเขามือสมัครเล่นกันนะ
ครับ เป็นประเพณีของ
เนี่ยครับ
บ้านทุ่งมหาชัย
ครับ
ทุกปีเวลามีกฐินจะต้องมีทำการแห่ผ้า ขององค์พระพุทธมหาชัยมงคล
ครับ
ซึ่งจะทำกันทุกปี
ครับ
ในวันกฐิน
ครับ
ของวัดทุ่งมหาชัย วันนี้ พี่น้องศรัทธาทั้งหลายประชาชนทั้งหลายชาวบ้านทุ่งมหาชัยและกรุงเทพมหานครแล้วก็กฐินเจ้าภาพหลักก็คือคุณสามารถเยาวเรศเครือจักรนะครับได้มาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินให้กับทางวัดทุ่งมหาชัยในปีนี้ ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับ กฐินปีนี้มีด้วยกันหลายสายนะครับประกอบไปด้วย สายกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็สายของ ดาบราชันนะครับบุญนาคแล้วก็มีทาง สายทางวัดธรรมกายนะครับที่ได้ มาทอดให้กับทางบ้านทุ่งมหาชัยวัดทุ่งมหาชัยนะครับถือว่าเป็น มิติใหม่แล้วก็จุดมุ่งหมายของพี่น้อง ชาวพุทธทั้งหลายได้มาร่วมแรงศรัทธาในการทอดกฐิน ของวัดทุ่งมหาชัยในปีนี้ครับก็โมทนาสาธุให้กับพี่น้องนะครับคณะบุญทุกสายนะครับได้มา รับรู้รับบุญในการครั้งนี้ด้วยนะครับก็ ทางวัดทุ่งมหาชัยและอาจารย์หม้อเนี้ยก็ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญยิ่งนะครับของหมู่บ้านทุ่งมหาชัยได้ทำประวัติได้ทำภาพต่างๆให้กับทางวัดทุ่งมหาชัยและก็หมู่บ้านทุ่งมหาชัยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่สนิทแดงเดือนะครับไอ้การกำนันสนิทแดงเดือนะครับ ได้ออกมาชี้แจงบรรยายของ ความเป็นมาของวัดทุ่งมหาชัยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในขณะนี้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน กำนันสนิทแดงเดือนะครับได้รับชมกันต่อไปนะดูภาพดีๆนะครับ ของทางวัดทุ่งมหาชัยผมจะเก็บภาพ จานผมบ้าง
สาบเลยไกลสาบเลยไกล เออ